ครับ สวัสดีครับ ขณะนี้ก็ พาท่านมายังบริเวณอีกมุมหนึ่งของวัดป่าโสติผลนะครับ ซึ่งเป็นวัดของ ครับ เกจิอาจารย์สายหลวงปู่มั่นนะครับ คือหลวงตาบุญหนาธัมมทินโนนะครับ นี้ก็ พาท่านมาที่ยังกุฏิของหลวงตานะครับ ซึ่งเป็นที่น่าสังเกตว่ากุฏินี้เป็นที่น่าสนใจมากนะครับว่า เป็นกุฏิที่สร้างอยู่บนน้ำนะครับ ซึ่งสร้างแบบ ลักษณะ ศิลปะการสร้างแบบโบราณนะครับ ที่แท้จริงของนะครับพระป่านะครับ ซึ่งจะส่วนมากก็จะสร้างกันอยู่บน กุฏิกลางน้ำนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็หาชมได้ยากมากพอสมควรนะครับ กุฏิในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เช่นเดียวกับโบสถ์น้ำนะครับที่ หาชมได้ยากมากนะครับ จะได้เห็นแค่ในวัด ของ พระป่านะครับเป็นส่วนมากนะครับ ซึ่งสร้างอาศัยอยู่ในบริเวณน้ำนะครับเพื่อความร่มเย็นนะครับและอีกอย่างก็คือ จะเกี่ยวกับข้องกับ เป็นกลอุบายต่างๆนะครับ ก็คือการ ละจากบาปได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเมื่อสร้างอยู่บนน้ำนะครับ สัตว์เลื้อยคลานอะไรต่างๆนะครับถือว่าพวกมดพวกแมงต่างๆนี่ก็จะไม่เข้าไปอยู่นะครับไม่เข้าไปอาศัยนะครับเพราะว่าจะมีน้ำล้อมรอบอยู่นะครับ ซึ่งเป็นอุบายอย่างหนึ่งของพระป่านะครับที่ เคร่งครัดในศีลธรรมนะครับ เพราะว่าถ้าหากอยู่ร่วมกับสัตว์ต่างๆก็มีโอกาสที่จะ ไปเหยียบนะครับ ทำให้เขาถึงแก่ชีวิตหรือว่าได้รับอันตรายได้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็มีกลอุบายโดยการนะครับ มาอยู่ บน มาสร้างที่อยู่นะครับ สร้างกุฏิบนน้ำนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็หาชมได้ยากมากนะครับและคนปัจจุบันบางท่านก็อาจจะไม่เคยเห็นนะครับ ขณะนี้ผมก็ได้พาท่านเที่ยวชมดูนะครับว่า ลักษณะการสร้างกุฏินี่สร้าง อย่างไรนะครับอยู่ บนน้ำนะครับหรือกุฏิกลางน้ำนะครับ ก็ชมไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับทางเดินจงกรมของท่านนะครับ ที่ยาวตั้งแต่ทางเข้ามานะครับ ด้านหน้านี้นะครับแล้วก็เลื่อยมานะครับก่อนที่จะเข้าไปในตัวกุฏจะเป็นทางเดินจงกรมนะครับซึ่งประกอบในการปฏิบัติธรรมของท่านนะครับ ตอนนี้ก็เดินเข้ามาในบริเวณด้านหลังนะครับ ด้านทั่วทั้งบริเวณก็จะเป็นนะครับ ที่ร่มรื่นมากครับ เป็นป่านะครับล้อมรอบ แล้วก็กุฏินี้สร้างอยู่ตรงกลางป่านะครับ ที่ แสงสว่างส่องถึงนะครับ ก็เป็นกลอุบายอย่างหนึ่งก็คือก็อาจจะ ที่สร้างให้เจอแสงบ้างก็คืออาจจะเกี่ยวกับ การกำจัดเชื้อโรคต่างๆนะครับ เพราะว่าคนเราจะอยู่ในที่ทึบมากๆไปก็จะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคนะครับนับว่าเป็นภูมิปัญญาของพระป่า สายนี้พอสมควรนะครับ ท่านสร้างอะไรขึ้นมาแต่ละอย่างนี้ก็จะมีความหมาย ของการปลูกสร้างในสิ่งนั้นหรือทำอะไรก็ตามก็จะพรั่งพร้อมไปด้วยปัญญานะครับ เพราะตามหลักพุทธเจ้าก็คือสมาธิศีลและปัญญานะครับ บุญนะครับสมาสุบุญนะครับศีลและก็ปัญญานะครับ นี่ก็คือบริเวณด้านหลังกุฏของนะครับ กลางน้ำของตาบุญหนานะครับ ช่วงนี้เป็นเดือน กรกฎาคมนะครับซึ่งฝนตกชุกมากน้ำใน สระนี้หรือ น้ำในสระนี้ก็จะออกเป็นสีแดงนะครับซึ่งเป็นน้ำที่ ปนเปื้อนพวกเศษดินตะกอนต่างๆนะครับที่มันไหลเข้ามานะครับ ดูร่มรื่นมากครับ บริเวณรอบกุฏก็จะเป็นทางเดินนะครับแล้วก็จะเป็นป่าสวนปาล์มนะครับ ที่ทึบพอสมควรนะครับแต่แปลกก็คือตรงกลางจะแจ้งนะครับให้แสงแดดสามารถส่องเข้ามาถึงได้นะครับ เป็นกุฏิไม้ผสมปูนนะครับ เป็นกุฏิสองชั้นนะครับ ดูแบบสมถะเรียบง่ายตามสไตล์พระป่านะครับ สำหรับผู้ที่ไม่เคยเห็นนะครับ ทั้งกุฏกลางน้ำแล้วก็โบสถ์กลางน้ำนะครับ อันนี้ก็ มีโอกาสได้เห็นกันแล้วครับว่ากุฏกลางน้ำเนี่ยเขา สร้างกันยังไงนะครับ ก็คือจะสร้างอยู่บนน้ำนะครับ จริงๆ ขุดลงไปเป็นสระนะครับ แล้วก็สร้างอยู่ ทั้งเสาทั้งคานนะครับ ก็จะอยู่ในน้ำนะครับ ตอนนี้ก็มาที่บริเวณด้านหน้าแล้วครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ไม่เคยเห็นนะครับ ว่ากุฏกลางน้ำเนี่ยที่พระท่านอาศัยอยู่เนี่ย เป็นยังไงนะฮะก็เป็นศิลปะแบบโบราณนะครับ ก็คงจบคลิปไว้เท่านี้ครับ